อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนูมดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิทานเรื่องที่ 14 พระเจ้าตรีวิกรมเสนเสด็จกลับไปยังต้นอโศก ปลดเวตาลลงจากกิ่งเหวี่ยงขึ้นพาดบ่า แล้วเดินย้อนกลับมาทางเดิม ครู่หนึ่ง เจ้าเวตาลก็กล่าวทำลายความเงียบขึ้นว่า
อ้าวราชา ท่าทางพระองค์ดูจะเหน็ดเหนื่อยที่ต้องเที่ยวเดินทางกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบ หนทางหรือก็ยังอีกไกล เกรงว่าท่านจะเบื่อหน่าย ข้าจะเล่านิทานสนุกๆให้ท่านฟังอีกสักเรื่องก็แล้วกันณกรุงอโยธยาซึ่งเคยเป็นที่ประทับของพระนารายณ์เมื่อครั้งอวตารลงมาเป็นพระรามในกรุงอโยธยาแห่งนี้ มีกษัตริย์ปกครองนามว่า พระเจ้าวีระเกต พระองค์ได้ปกครองบ้านเมืองด้วยความสงบสุขเรื่อยมา และในเมืองแห่งนี้ มีมหาเศรษฐีสามีภรรยาคู่หนึ่ง มีลูกสาวนามว่า รัตนาวดี เป็นนางสตรีที่มีรูปโฉมงดงามจนเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั้งหลาย แต่นางก็ไม่เคยสนใจผู้ใดเลย ไม่ว่าชายผู้นั้นจะเป็นมหาเศรษฐีหรือเป็นถึงกษัตริย์ก็ตาม ถึงกับประกาศว่า นางยินดีตายเสียดีกว่าต้องแต่งงาน จนบิดาของนางกลุ้มใจมาก ข่าวนี้โด่งดังไปทั่วแว่นแคว้น ในขณะนั้นปรากฏว่ามีชาวบ้านถูกโจรปล้นอยู่บ่อยๆ พระเจ้าวีระเกตและทหารได้ปลอมตัวเป็นชาวบ้านเพื่อเฝ้าระวังและจับกุมโจรเหล่านั้น ในคืนหนึ่งพระองค์ได้ถือดาบออกไปเฝ้าระวังโจรบริเวณนอกหมู่บ้าน บังเอิญได้เห็นโจรคนหนึ่ง พระองค์จึงออกสะกดรอยตามไป แต่ทันใดนั้น โจรผู้นั้นก็หันมาเห็นพระองค์เข้า
จะเป็นใครวะ กล้าดียังไงถึงตามข้ามาเนี่ย
ข้าเป็นโจร
เอาพวกเดียวกันดีวะเฮ้ยจุดใต้ตำต่อจริงๆ <laughs>
เมื่อโจรได้ฟังดังนั้นก็ยินดีที่ได้เพื่อนร่วมขบวนการ จึงชักชวนพระเจ้าวิระเกตไปยังที่อยู่ของพวกมัน โดยที่พักของโจรผู้นี้เป็นห้องใต้ดิน ซึ่งอยู่ในป่าลึก ถูกประดับตกแต่งด้วยของมีค่ามากมาย เจ้าโจรได้เชิญพระเจ้าวิระเกตนั่งลงบนพรมสวยงาม และขอตัวไปอีกห้องหนึ่ง ขณะนั้น ได้มีนางทาสคนหนึ่ง นำสำรับอาหารมาให้ เมื่อนางเห็นพระองค์ก็จำได้ว่าเป็นกษัตริย์ เลยรีบทูลให้พระเจ้าวิระเกตรีบหนีไป เพราะเจ้าโจรไม่ไว้ชีวิตพระองค์เป็นแน่ เมื่อพระราชาได้ฟังเช่นนั้นก็รีบหนีออกไปทันที เมื่อกลับถึงวัง พระราชาก็รีบนำไพร่พลออกมาล้อมรังโจร ฝ่ายโจรเมื่อรู้ว่าความลับแตกก็ออกมาสู้ตาย โดยนายโจรได้ร่ายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ป้องกันตนเอง แล้วกวัดแกว่งดาบเข้าฟาดฟันทหารล้มตายเป็นจำนวนมาก พระราชาเห็นเข้าก็ตรงเข้าต่อสู้ด้วยฝีมือดาบอันชำนาญ จนสามารถจับโจรได้แล้วพากลับวัง ประกาศโทษให้ประหารในวันรุ่งขึ้น วันต่อมาเจ้าโจรก็ถูกนำตัวแห่รอบเมืองก่อนที่จะประหารชีวิต เมื่อขบวนผ่านหน้าบ้านมหาเศรษฐี นางรัตนาวดีบังเอิญมองเห็นโจรผู้นั้น และเกิดตกหลุมรักนายโจรผู้นั้นทันที นางรัตนาวดีรีบวิ่งไปบอกบิดาของตนเองว่า
ท่านพ่อช่วยข้าด้วยข้าพอใจในตัวโจรผู้นั้นโปรดช่วยไถ่ตัวเขาด้วยเถิดหากท่านไม่ช่วยลูกจะฆ่าตัวตาย
บิดาของนางได้ฟังก็กล่าวปลอบใจบุตรสาวว่า
ลูกเอ้ย เจ้าพูดอะไร ก่อนนี้มีชายรูปงามตั้งมาก มีทั้งทรัพย์สมบัติและก็คุณธรรมมาให้เจ้าเลือก แต่เจ้าก็ไม่สนใจใคร กลับมาเลือกโจรเป็นสามี
ถึงแม้บิดาจะคัดค้านเพียงใดนางก็ไม่ยอมเปลี่ยนใจ อ้อนวอนจนบิดาใจอ่อนยอมไปเฝ้าพระราชาทูลขอไถ่ตัวนักโทษด้วยเงินมหาศาล แต่พระราชาก็ไม่ทรงฟังเพราะโจรผู้นี้ได้ปล้นสะดมประชาชนมาแล้วมากมาย และทำร้ายผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน เศรษฐีได้ฟังคำปฏิเสธดังนั้นก็ผิดหวังกลับบ้าน เมื่อนางรัตนาวดีรู้ข่าวก็ประกาศจะขอตายตาม วิ่งรี่เข้าไปยังลานประหารแม้ญาติพี่น้องจะคัดค้านแต่นางก็ไม่ฟัง แต่เมื่อนางรัตนาวดีและญาติของนางเดินทางไปถึงก็พบว่าเจ้าโจรก็ถูกเสียประจานใกล้หมดลมหายใจเข้าไปทุกทีแล้ว เมื่อเจ้าโจรเห็นขบวนของนางเดินทางมาก็ได้ไต่ถามจนรู้ความจริงแล้วได้ร้องไห้ออกมา และครู่หนึ่งเขาก็เปลี่ยนเป็นหัวเราะออกมาอย่างน่าประหลาด หลังจากนั้นเจ้าโจรก็ขาดใจตาย ในที่สุดนางรัตนาวดี ก็กระโดดเข้ากองไฟเสียชีวิตตามโจรไป ทันใดนั้น พระศิวะก็ได้เล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นในรักของนาง จึงได้ประทานพรให้ทั้งคู่กลับคืนชีวิตอีกครั้ง พร้อมกับล้างชีวิตชั่วของโจรให้กลายเป็นคนดี สร้างความดีใจแก่บรรดาญาติของนางรัตนาวดีเป็นอย่างมาก ทางด้านพระเจ้าวิรเกตเมื่อทราบเรื่องราวทั้งหมด จึงประกาศแต่งตั้งให้โจรผู้นั้นเป็นยอดขุนพลประจำกองทัพ และพระราชทานพิธีสมรสให้ทั้งสอง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงด้วยดี โอ้ราชา ท่านลองทายมาสิว่า เหตุใดโจรผู้นั้นจึงได้ร้องไห้ออกมาตอนแรก แล้วก็หัวเราะออกมาในเวลาไล่เลี่ยกัน
ไม่เห็นยากเลย ที่โจร้องไห้เพราะสำนึกในบุญคุณท่านเศรษฐี ที่สละเงินเพื่อช่วยเหลือตน ซึ่งน้ำใจเช่นเนี้ยเขาไม่มีโอกาสได้ทดแทน ส่วนที่เขาหัวเราะนั้นน่ะ ก็เพราะว่าประหลาดใจในตัวนางรัตนาวดี ที่สามารถเลือกสามีที่ดีได้มากมาย แต่กลับมาเลือกโจรอย่างเขา จิตใจของนางช่างซับซ้อนจนไม่มีใครเข้าใจได้
<laughs> ถึงท่านจะปรีชาแค่ไหน แต่ก็ต้องหลงกลข้าอยู่ดี ตามข้ามาสิ <laughs>
เมื่อพระราชากล่าวดังนั้น เวตาลก็ใช้มนต์วิเศษบันดาลตัวเองให้หายไปในความมืด กลับคืนสู่ต้นอโศกดังเดิม จิตใจของมนุษย์เหล่านั้น ยากนักที่จะเข้าใจ สิ่งไหนที่ไม่ดีกลับเห็นเป็นสิ่งดี ดังคำที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า เห็นกงจักรเป็นดอกบัว